สวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี ดอท คอม นะคะ วันนี้เราก็จะมีการจัดส่งมอบเป็นผ้าคลุมรถตู้นะคะ ของโฟล์ค T3 นะคะ ตัวนี้ทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นตรงปีนะคะ ลูกค้าก็ไปใส่แหลกหลังคามานะคะ แล้วก็มีล้ออะไหล่ด้านหลังด้วย ก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวผ้าสีเทาตัวนี้นะคะ อย่างดีกันแดดกันฝนกันฝุ่น ก็คือ อันนี้ใช้ได้ทั้งในร่มและกลางแจ้งนะคะ เวลาคลุมสังเกตจะมีแล็บสีดำตัวนี้นะคะ ไว้ฝั่งด้านหน้าแล้วก็จะมีป้ายนะคะ อันนี้ต่อชายผ้าให้เยอะเลยนะคะ เพราะว่ารถไปใส่แหลกหลังคามานะคะ แล้วก็จะมีล้ออะไหล่ด้านหลังด้วย ตัวนี้ตัดเผื่อล้ออะไหล่ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมรถโฟล์คนะคะ รุ่นอื่นหรือว่ารถตู้นะคะ ติดต่อเราได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม ค่ะ สวัสดี